การให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โสรยาจอย 3978 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การให้เกียรติ คือการให้ความเคารพนับถือ และยอมรับในความสามารถของคนอื่น ใช้กิริยาวาจาสุภาพ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว คิดถึงใจคนอื่นอยู่เสมอ แสดงความเคารพต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสม รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โดยปราศจากอคติ ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหน้า ต้องอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ เหมือนที่เราอยากให้เขาปฏิบัติกับเราเช่นกัน การให้เกียรติคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราตกต่ำ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ได้ทำร้ายเราหรือใคร ความจริงใจไม่ได้ทำให้เราไม่มีเพื่อน ความโอบอ้อมอารี ไม่ได้ทำให้เราหรือใครต้องเป็นทุกข์ แต่การให้เกียรติคนอื่น ก็จำเป็นต้องมีขอบเขตเหมือนกัน มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ได้ผล ทุกอย่างที่ทำต้องอยู่ที่ความพอดี มีความเหมาะสม ตามเหตุและผลของการกระทำนั้นๆ จงจดจำเอาไว้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะเก่ง เจ๋ง ยิ่งใหญ่แค่ไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเหยียบย่ำ ทำร้ายจิตใจ หรือไม่ให้เกียรติใครเขา การที่เรา ให้เกียรติคนอื่นมากเกินไป จนลืมให้เกียรติตัวเราเอง อาจทำให้ตัวเรา ต้องลำบากใจ และมองข้ามพฤติกรรมแย่ๆของคนอื่น ที่เราให้เกียรติเขา เพราะฉะนั้น เอาแค่พอดีพอดี จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง กับการให้เกียรติของเราที่ให้คนอื่น มากเกินไป